สวัสดีเพื่อนๆ และนี่ก็คือภารกิจใส่เสื้อไม่ซ้ำวันที่ ยี่สิบห้า ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมีแค่มีคำถามพอดีนั่งอยู่ๆก็นั่งคิดว่า เพื่อนๆพอจะรู้ไหมว่าเวลาหนูตายแล้วหนูมันไปไหน ไอ้หนูจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอะ rat อะ rat หนูอะ R A T rat หนูอะ ปอสังเกตนะเพื่อนๆ อย่างเวลาถ้าเราเราเห็นว่าหนูตายใช่ไหมเราจะได้กลิ่นมันอะว่าหนูตายอะในบ้านเราอะมันเก่าแล้วใช่ไหมสามสิบกว่าปีมันก็ต้องมีหนูหนูแน่ๆอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้พวกหนูอะมันเกิดเกิดแบบมันแพร่พันธุ์มันสืบพันธุ์ได้เร็วมากใช่ไหมมันก็ดำรง family ปู่ย่าตาทวดมันก็อยู่ในบ้านเปล่าเนี่ยแหละ แต่เวลามันตายอ่ะน้อยครั้งมากเลยที่บอกจะได้กลิ่นหนูตายยกเว้นแบบตายโดยอุบัติเหตุตายโดยไอ้ผิงอันกัดนู่นนี่กัดเออพอกัดแล้วมันเราก็จะได้กลิ่นมันใช่ไหมเออเราก็เจอซากมัน แต่ไอ้ที่มันแบบผ่านมาแบบทุกๆ generation มันอะทั้งครอบครัวมันอะปอคิดว่าปอไม่รู้ว่าหนูมันหนูมันไปฌาปนกิจศพเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องมันยังไงทำไมเราถึงไม่ได้กลิ่นมันเลยวะ เพื่อนๆแปลกเพื่อนๆแปลกใจไหมเคยคิดป่ะเออผมก็นั่งคิดอยู่นะเออแปลกดี ถ้าเพื่อนๆคิดออกก็ช่วยบอกหน่อยนะว่าหนูมันตายแล้วไปไหนทำไมเราไม่ได้กลิ่นมาเลยวะ มันน่าจะต้องมีเยอะนะใช่ไหมเพื่อนนะ แล้วก็ <laughs> จบคลิปวันนี้ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ถ้าชอบเสื้อตัวนี้ก็เม้นมาส่งที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวปอส่งเสื้อตัวนี้ให้สำหรับวันนี้ ปอก็แค่อยากรู้ว่าหนูตายแล้วไปไหน มีคำตอบบอกกันด้วยนะ บ๊ายบาย